สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับแบบฝึกหัดเครื่องหมายไทยอีกสักหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ครูตั๋วจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างประกอบอีกสัดส่วนหนึ่งก็คือโน้ตตัวดำและตัวคาเบตหนึ่งชั้นนั่นเองอ่ะดูตามเนาะ ตรงนี้ คือบิดที่หนึ่งบิดที่หนึ่งเล่นตัวดำอ่าแล้วก็ปัดจุดๆตรงนี้นะครับอย่าลืมนะมีปัดจุดเพิ่มเพิ่มมาด้วยนะยากนิดนึงนะครับแล้วก็มีเครื่องคาเบตหนึ่งชั้นอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันเชื่อม จังหวะ คาเบตหนึ่งชั้นนะครับเชื่อมมาอ่าเราเขียนเครื่องหมายไทยเชื่อมมาอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วจังหวะที่สี่มันเล่นคาเบตหนึ่งชั้นแล้วก็อยู่ตรงนี้ตึงตึงนะครับแล้วก็จังหวะที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ตึง แล้วก็ตึงอยู่ตรงนี้แล้วก็เครื่องหมายไทยไป ตัวดำอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตึงเครื่องหมายอยู่ตรงนี้แล้วก็เครื่องหมายไทยไปอยู่ตรงนี้ แล้วเครื่องหมายไทยจากตัวดำพ้นอยู่ตรงนี้นะครับเวลานับก็จะ อ่า ใช้สัดส่วนนิดนึงแล้วก็ตั้งสตินิดนึงนะตรงนี้นะอ่าเพราะมันทายหลายทีนะครับอ่าตึง ตึง ตึงตึงตึงอืม ตึงตึงอ่าอย่างนี้เนาะอีกรอบหนึ่งนะครับสามสองไปตึง ตึง ตึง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  ตึงตึงอย่างนี้นะตึงแรกตึง เออตึงสามตึงตึงตึงท้าย ตึงตึงท้ายนะอ่า นะครับตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็ อันนี้เคสถ้าเป็นเพลงจริงอาจจะไม่ยากขนาดนี้นะอันนี้คือตัว ยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพว่าสมมติว่ามันเป็นต่อกันอย่างนี้เราจะคิดยังไงเราจะเขียนโครงสร้างมันอันนี้มันอย่างไรแล้วก็เราจะนับจังหวะมันอย่างไรเช่นเคยครับเรากีตาร์ขึ้นมานะครับครูตั๋วบอกแล้วว่าเวลาเล่นให้เล่นจากโน้ตตัวที่ง่ายที่สุดก่อนคือเล่นให้เป็นลักษณะสายเดียวก่อนอ่าเช่นสาย E ก่อนนะสาย E สายเดียวสามไป มี มี มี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  มีมีนะครับชี้ตามเลยก็ได้นะครับเวลาฝึกนะชี้ตกยกไปเลยนะครับมันจะได้ง่ายอ่าครูตั๋วเล่นสายเบียดด้วยนะครับตึง ตึง ตึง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  ตึงตึง อ่าถ้าเป็นคอร์ดอะไรครับอ่าเป็น A minor อย่างเดียวเนาะ อ่าตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น E minor ก็ได้อ่ะ สมมติมันเล่นคอร์ดอย่างนี้นะครับ เราก็ยกตัวอย่างมา one two three four A อือ อ่า E อีกรอบหนึ่งนะครับสาม I ตึง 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 A minor หนึ่ สอง สี่และหนึ่งสองสาม อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าช้าๆก็ได้นะครับบางคนอาจเล่นไม่ทันหนึ่งสองและ สี่และหนึ่งสอง สามสี่และ อ่าอย่างนี้นะครับลักษณะเป็นไทยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็ให้แบ่งโน้ตออกเป็นทีละส่วนอาจจะเล่นส่วนนี้ก่อนนะครับหนึ่งกับสองก่อน หนึ่งกับสอง ต่อไปสาม นะครับหนึ่งสองสาม แล้วก็สี่นะครับแล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็สามสี่อย่างนี้ก็ได้ฝึกทีละส่วนนะครับ ให้เราเกิดความคล่องตัวแล้วก็ฝึกทายนะครับก็คือการเชื่อมโยงเสียงนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสามข้อนะครับในการฝึกเล่นของเราก็คือ หนึ่งเขียนอย่างไรสองนับจังหวะอย่างไรสามปฏิบัติอย่างไรนั่นเองนะครับกฎสามข้อนี้จะทำให้เรา เกิดอะไรขึ้นนะครับช่ำชองทั้งการเขียนการอ่านการเล่นนะครับเขียนอ่านเล่นแล้วก็สุดท้ายมันก็มีหลักการเพิ่มเข้ามาคือหลักการฟังนั่นเองนะครับถ้าคนที่ฟังสัดส่วนนี้บ่อยๆเล่นสัดส่วนนี้บ่อยๆหรือฝึกสัดส่วนนี้บ่อยๆมันก็จะเกิดความชำนาญในการเล่นสัดส่วนที่เรากล่าวมานะครับแล้วก็สัดส่วนที่เราฝึกนั่นเองเวลาไปเจอในเพลงนะ มันก็จะนึกออกแล้วก็ get idea ว่าอ๋อสัดส่วนนี้นะครับเวลาไปอยู่ในเพลงเราฝึกมาแล้ว สัดส่วนนี้เราเคยแยกจังหวะมาแล้วสัดส่วนนี้เราเคยพิมพ์มาแล้วเราเคยนั่งนับมาแล้วเราเคยตีคอร์ดมาแล้วนะครับมันก็จะชินนะเวลาไปใช้มันก็จะใช้ได้เลยนะครับเปรียบเหมือนเราท่องสูตรคูณอ่ะอ่าถ้าง่ายๆคือเปรียบเหมือนการท่องสูตรคูณว่าอ๋อแบบนี้ อี พี นี้หรือว่าสัดส่วนนี้จังหวะนี้มันเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ